สวัสดีครับ พบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ วันนี้มีความคุ้มค่ามาฝากเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะครับ รีบรีวิวทันที ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยครับ คันนี้นะครับ ขอแนะนำเลย Hilux Revo นะครับ คันนี้ได้เป็นรุ่น สองจุดสี่ G รุ่นท็อปไปเลยครับ คันนี้นะครับ ออปชั่นดีด้วยปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ โล โอ้โห คุ้มค่าที่สุดเลยครับ คันนี้นะครับ ป้ายแดงคันนี้ เก้าแสน กว่า แต่วันนี้คุณซื้อได้ในราคาพิเศษเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่เลยฮะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดไปเลย ฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสองพัน รายได้ สองหมื่นสี่พัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ เบอร์โทรด้านล่างโทรตอนนี้เลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ แอดไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้นะครับ ต้องซื้อรถกับวินดีเซลเท่านั้น คุณจะได้ได้รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้เลย นี่เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ โฉมนี้ล็อตนี้นะครับ ได้เป็นรุ่น G รุ่นท็อปมาให้เลย ออปชั่นดีมากๆนะครับ เส้นสายรายละเอียดคุ้มค่าแค่ไหน ไปกันเลยครับ คันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้านะครับ รุ่น G ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้เลยนะครับ ชุดไฟ Daytime แอล อี ดี นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัวสวยๆ เท่ๆ แบบนี้ สปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีให้ด้านล่างนะครับ กระจังหน้านะครับแบบโครเมียมตัดสลับกับ piano black ด้านในนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจน ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าว ขาวๆ ใสๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ฝากระโปรงสวยเดิม สันเหลี่ยมคมนะครับ คมๆ ตรงๆ ไม่ดุ้งไม่โดนแบบนี้ นี่เลยฮะ รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เรารับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ ไม่มีชำรุดสูญหายครับ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะซื้อรถทั้งทีนะครับ ซื้อรถกับวินดีเซลนะครับ ที่นี่เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ มั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพ คันนี้ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ด้วยนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์วิ่งน้อย ไปกันต่อเลยครับ คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนี่ฮะ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับ สีเทาสวยๆนะครับ ยางนะครับ ยางสวยๆ ปีใหม่ๆนะฮะ ด้านในนะครับ ปีกนกโช้คอัพสวยๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่มีลุยหนักชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ฝากระโปรงกับตัวบอดี้นะครับ เสมอกันคู่ขนานกันแบบนี้นะครับ สวยๆ กระจกเดิมแท้ โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะครับ ไม่ดุ้งไม่โดนนะครับ สวยๆ ตรงๆ แบบนี้ คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ใครหาอยู่ สี่ ประตูตัวท็อปนะครับ ในรุ่นรุ่น สองจุดสี่ นะครับ เกียร์ออโต้นี่ฮะ เอาไปใช้กันนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ด้านข้างนะครับ งานกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเป็นงานโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดตั้งมาให้เลย บันไดข้างมีให้นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย มือเปิดโครเมียม คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ Smart Key Smart Entry เปิดออกมาด้านข้างนะครับ แผงข้างสวยๆนะครับ ได้เป็นวัสดุ Hard Touch นะครับ ตัดสลับกับหนังบุนุ่ม มือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกคันนี้ได้เป็นกระจก Full Auto สี่ บานเลย ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ มีให้ครบๆ ลำโพง tweeter นะครับ รุ่น G ทั้งที มีให้จัดไปเลยนะครับ ซอกหน้าซอกในสวยๆ น็อตไม่ขันไม่ไขแน่นอนนะฮะ น็อตไม่มีขันไม่มีไข ขอบประตูนะครับ สีสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ นะครับสีสวยสีเดิมแบบนี้เลย บริเวณเสาบีนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยครับสวยๆเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ warning หูกรอนต่างๆนะครับเนี่ยฮะไม่มีแงะแกะเกาใดๆ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ scuff plate โตโยต้าแท้ นะครับเบาะนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนัง สีดำ สไตล์สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดพวงมาลัยมาตรฐานเดิมโรงงานเลยแบบนี้นะครับได้เป็นแบบ multifunction ปรับได้สี่ทิศทาง นะครับรุ่น G นะครับรุ่น G เรามี Cruise Control ให้ด้วย โอ้โห นี่ฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ถ้าที่สำคัญนะครับ รุ่น G อีกจุดหนึ่งคือได้เป็นกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้เลย หน้าจอทัชสกรีนจัดไป Air Auto มีให้ นี่ฮะได้เป็น Air Auto นะครับ ออปชันด้านล่างนะครับ Auto Start Stop Engine นะครับ Traction Control มีให้ Power Outlet สอง จุด เกียร์ Auto หก Speed นะครับพร้อม Manual Mode ที่สำคัญได้เป็นนี่ฮะโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้นะครับ โหมด Eco โหมด Power จัดไปเลยคันนี้นะครับ สวยๆ คุ้มๆนะครับ สวยๆ ครบๆ จบๆ คุ้มๆ คันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวป้ายแดง นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงชัดเจน แบบนี้นะครับ ตรวจสอบได้เลย นะครับ ที่สำคัญนะครับ จะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับ เพชรยนต์เปิดมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปี มั่นใจได้เลยนะครับที่นี่นะครับเป็นคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะฮะมีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คัน แล้วรถทุกคันของเราตรวจสอบที่มาที่ไปได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เป็นส่วนใหญ่ นะครับถ้าเป็นรถบ้านต้องสภาพเกรด A เท่านั้นเราถึงจะเอามาขาย นะครับด้านหลังนะครับนี่ฮะกระจกไล่ฝ้า สาม หมอน ISOFIX มีให้นะครับรุ่น G จะได้เป็นเบาะหนังนะครับดีมากๆสัมผัสดีนะครับทำความสะอาดง่ายดูแลง่าย ด้านหลังนะครับได้เป็นแอร์หลังด้วยรุ่น G นี่เลยนะครับตะขออเนกประสงค์มีให้ headroom สะอาดสะอาดสวยๆ นะครับภายในสวยกริบเลย โอ้โห คันนี้ใครหาอยู่นะครับห้ามพลาดเลย นะครับสวยมากออปชั่นดีด้วย ถัดมานะครับตรงนี้ตัวสปอร์ตเมทอาร์คนะครับบริเวณสะโพกหลัง เนี่ยครับเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้เรียงตัวสวยๆแบบนี้ นี่นะครับป้องกันการปะทะนะครับคือจุดปะทะของรถส่วนใหญ่นะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเราตรวจเช็คมาแล้วคันนี้ผมเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยเดิมทั้งคันเลยนี่ฮะสวยเดิมทั้งคันใครหาอยู่นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทป้ายแดงเกือบล้านนะวันนี้เราซื้อได้ในราคาคุ้มค่ามากๆด้านหลังนะครับเราได้เป็นเนี่ยฮะเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับแล้วก็พร้อมกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนี่นะครับพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยไฟเบรกดวงที่สามบริเวณฝาท้ายนะครับ liner สวยๆใหม่ๆกริบๆเลยแบบนี้นี่ฮะสวยๆใสๆกริบๆแบบนี้ผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับความเดิม นี่ฮะความเดิมของด้านข้างนะครับสปอร์ตเมทอาร์คแบบนี้ น็อตไม่ขันไม่ไขนะครับด้านขวาปั๊ม สี่ อาร์ ลูกศรชี้ต้องมีถ้าด้านซ้ายนี่ฮะต้องปั๊ม สี่ แอล ลูกศรชี้ต้องมี นะฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆโอ้โหคันนี้ จัดไปเลยครับความคุ้มค่าราคาประหยัดอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับฟรีดาวไปเลยผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองรายได้ สองหมื่นสี่พัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับบริเวณคนขับนะครับตรงนี้ด้านข้างนี่นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะครับตรงนี้ก็ได้เป็นวัสดุหนังบูดนุ่ม ข้อดีของตัว G นะครับ เราจะได้เป็นกระจกไฟฟ้า Full Auto สี่ บานเลย central lock ล็อกกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีให้ลำโพง tweeter จัดไปนะครับซอกหน้าซอกในสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขนะครับ รุ่น G ได้เป็น push start ด้วย ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณเบาะคนขับของรุ่น G เราได้เป็นนี่ฮะเบาะไฟฟ้า แปด ทิศทางปรับได้เลย โอ้โห คันนี้สวยครบจบคุ้มจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยสำหรับเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail นะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับนี่ฮะความแรงแกร่งประหยัดหายห่วงเหมือนเดิม ที่สำคัญแผ่นเพลทชัดเจนแบบนี้นี่ครับ ผลิตเดือน เมษาปี สิบแปด ชัดเจนสติ๊กเกอร์มกนะครับ ชัดเจนแบบนี้ไล่เรียงกันมานะครับ แขนหน้าสวยๆนะครับ ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนแบบนี้นะครับ จุดชี้ชัด ปั๊ม L บริเวณคานหม้อน้ำสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ปั๊ม R สวยๆ แบบนี้นะฮะลูกศรชี้ยังอยู่แบบนี้นี่นะครับ มีลูกศรชี้สวยๆ แบบนี้นะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ได้เป็นไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนแบบนี้เลยนี่นะฮะรถสวนรถสวยรถเดิมดูง่ายนะครับคันนี้อยู่ในเกรด A เลยนะครับเนี่ยฮะการันตีได้เลยว่าเป็นรถเกรด A นะครับน็อตไม่ขันไม่ไขฝากระโปรงปั๊มโตโยต้าชัดเจนซีซิลิโคนนะครับขอบฝากระโปรงสวยเดิม สติ๊กเกอร์เหรียญบาทชัดเจนนะครับเนี่ยฮะตัวสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสปอยเมตอาร์คเรียงตัวสวยๆ หก จุดแบบนี้นี่ฮะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้โอ้โหคันนี้สวยครบจบคุ้มจริงๆนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อป ออปชั่นดีๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ Hilux Revo สองจุดสี่ G นะครับ รุ่นท็อปไปเลย ได้ปี สองพันสิบเก้า ด้วย ไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง โอ้โห วิ่งน้อยจริงๆครับ คันนี้นะครับ รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์แบบนี้ห้ามพลาดเลย คันนี้ออกห้างป้ายแดง เก้าแสน กว่าแน่นอนครับ วันนี้คุณซื้อได้ในราคาสุดคุ้มเลยครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ไปเลยผ่อน หมื่นสองพัน รายได้ สองหมื่นสี่พัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาตอนนี้เลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ แอดไลน์ได้ด้วยเบอร์นี้ ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นที่หน้าบ้านเลย สะดวกสบายแบบนี้คุ้มค่าแบบนี้มั่นใจได้แบบนี้ต้องซื้อกับวินดีเซลเท่านั้น วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับกระบะสวยๆคันถัดไป คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ